พี่น้องเกษตรกรครับยินดีต้อนรับกับทุกๆท่านครับวันนี้ผมนะโมมาอยู่กับเกษตรกรนี่ลุงอะไรนี่
เออ เออ ลุงพวน
ลุงพวนสวัสดีลุงพวน
หวัดดีหวัดดี
<laughs> ลุงพวนคนที่ไหนแล้ว
คนทางตลาดเอง
ห่างตลาดคืออยู่ที่ไหนของประเทศไทยอยู่ตำบล
ตำบลท่านวลอำเภอกง
ท่านวลเลยภาษาโคไทยเลย
เออ สาโขทัยเลย
ผาท่านวลโคไทยอายุเท่าไหร่ปีเนี้ย
ปีปี หกสิบแปดเลย
หกสิบแปดแล้วลุงอะไรที
ลุงพวน
ลุงพวนนามสกุล
อบหอม
อบหอมบานอะไร
บ้านทางตลาด
บ้านห่างตลาดลุงพวนหนาข้างหลังนี่กี่ไร่ลุงพวน
สิบเจ็ดไร่
หนาสิบเจ็ดไร่ แล้วใช้โมซ่าหรือใช้อะไรไปที่ที่ใช้มาเนี่ย
ไม่ใช้มาสามปีแล้ว
แล้วใช้อะไรสามปีเอาเน้นที่ตัวไหน
นี่นะปีแรกนั่น
อ่า
ปีแรกนี่นี่นะโมซ่าเนี่ยยับ
อ่า
อะไรฟูนะ
เออโมซ่าเม็ดฟูเนี่ยนะ
นี่แหละตัวนี้แหละทีนี้ก็
นี่แหละไอตัวนี้แหละ
เออ
เอาถือให้หน่อย <laughs> ไอตัวนี้แหละ
เอาเอาเอา ไอตัวนี้แหละ
ใช้ยังไงลุงพวนนะ
นี่ พอกล้าเราดูแล้วไอ้ปีที่กล้าไม่ค่อยดีดำนะ
อ่ะ ครับ
รีบใส่เลย
อ๋อ
เจ็ดวันนะอะไรดูเขียวเขียวเขียว
เจ็ดวันน่ะ
เจ็ดวัน
กากาที่เราจะดำ
กล้าที่จิ้มไว้เอง
จิ้มไว้เนี่ยนะ
เออที่ดำสมมติดำวันนี้
เออ ดำวันนี้
พรุ่งนี้ต้องใส่โมซ่าด้วย
โมซ่าด้วยเลย
พอจะหวานปุ๋ยก็คือว่า อีงวดนี้วันที่สิบเจ็ด
อ่ะ
สิบเจ็ดวันพอดีเขาบอกมึงไม่หวานสักยี่สิบแล้ว
ครับ เออ
ก็พอดีจังหวะขนหวาน
เออ
สิบเจ็ดวัน พอหมดฤทธิ์นี่เลี้ยงมาเลยแล้วเนี่ย
เอาเลี้ยงมาเรื่อยเลย
เลี้ยงโมซ่ามาเลย
ฉีดมากี่รอบแล้ว
ห้าเม็ดแล้วหมดไปห้าเม็ดแล้ว
หมดไปห้าเม็ดแล้วนะ
ไม้
ฮะ
ตั้งเดิมสอง
สอง
ไม้ขังสอง
สอง
ไม้ขังเม็ด
เม็ดหนึ่ง
ห้าเม็ดเลยหมอ
สามรอบแล้ว
สามรอบ
เอา
นี่พรุ่งนี้ไปรอบที่สี่ละ
หนาสิบเจ็ดไร่นี่คุ้มไหมเนี่ยฉีดไปโม
สิบเจ็ดไร่ มันคุมอีปีอีปีแรกที่เราทำเลยนะ
เออเป็นไงปีแรกเป็นไง
เป็นข้าวไอ้แปดห้า
แปดห้า
มันเป็นข้าวดัก
อ่า
รูเมาพอข้าวไม่เป็นโคลวงอะ
ครับ
ได้สิบเก้าเกียน
โอ้หนาสิบเจ็ดไร่เนี่ยนะ
อ่า เออเราอยู่ได้เลยหมอ
หนาสิบเจ็ดไร่ได้สิบเก้าเกวียน
เออ เออน้ำมันเนี่ยหมื่นกว่าบาท
น้ำมันหมื่นกว่าบาทเอาน้ำดึงน้ำเนี่ยบาดาล
น้ำบ่ออย่างเดียว
น้ำบ่ออย่างเดียว
ไม่ต้อง
โอ
พอเราอยู่ไกล
้
ของหลังบ้านน่ะนะบ้านโน้นได้ไหม
ครับเอาโดนนะนะอ๋อ
เออบ้านไหนอ่ะเห็นนั่นแหละ
ก็ดึงน้ำน้ำก็ดีด้วย
ออกดีอ่ะ
ออกดีแล้วก็สิบเจ็ดไร่ได้สิบเก้าเกวียนนี่คือเรื่องจริงเลย
เนี่ย เรื่องจริงไงเนี่ยจะโกหกหมาก็ยังบอกว่าอืมถ้าเจอ
อืม
รุ่นมาทัดเกียร์ละหมื่นสักน้อยไม่ได้นะ
ทำไม <laughs> เออเออ
ไม้สองปีเนี่ยหมอเข้าลงไปไปแล้วเนี่ย
ครับ
อีปีแล้วนี่นะอีหนซอง
อ่า อ่า
หนซองได้สิบเจ็ดเกียร์
โอ้เต็มหนาเลย
เออมดโมซาไป
แม่ กี่กล่อง
หกเมตร
หกเม็ดแค่นั้นนะโอ้โหกล่อง
ถ้าเราจะเพิ่มปริมาณเนี่ยเราจะต้องดูเข้าเรา
อ่า
ไม่เขียวเกินนี่อย่างนี้เนี่ยสวยนี่
อย่างอย่างนี้สวยเลย
เราก็ชอบเอง
เอาชอบเลยอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่เขียวเกินมันเป็นอะไรเอง
อ๋อแล้วใบตังเดเลยนะ
และนาเรามัน
ฮะ
งำอะคอยจะงำอะ
แล้วดูนาข้างๆอ่ะ
นี่นี่นี่เขาหวานสีลูกนี่สิบสีไร
โอ้ นี่เน้นปุ๋ยตรงข้าม
เออเขาเขาหวานปุ๋ยแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะหวานกันเนี่ย
แต่มันเขียวต่างกัน
เกี่ยวตั้งกันเอง
ของเขาเอาของเราเขียวนวลๆแล้วเขียวเสมอกันทั้งทุ่งเลย แล้ว
ตรงนั้นเลย
อายุหกสิบกว่าแล้วยังไม่เหนื่อย
ยังโรตีเทือกได้อะ ไม่
<laughs> แล้วลุงพวนใช้มากี่รอบแล้ว
สามปีอะ
สามปีมาแล้ว
เออสามปีจากไอ้ปีสิบเก้าเขียนใช่ไหมเออเนี่ยที่สามปีเท่านี้แล้ว
เออ นะไอ้รอบไอ้รอบนี้ก็จะจะทองแล้วนะ
แต่ทองผูกงี้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยผูกผูกงี้เดี๋ยว
จะจะฉีดอีกแล้วนะ
หลานมาฉีดให้
<laughs> อ๋อ
ฉีดเร่งท้อง
อืมแล้วถามลุงเลย ไอ้ปุ๋ยก็ลงลดลงนะยาหยุกฆ่าแมลงก็ยังลดแล้วไอ้ที่ฉีดไปแล้วกี่วันที่มันเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ไม่เกินเจ็ดวัน
ไม่เกินเจ็ดวัน
นี่
ยืนยันกันเลย
เราสังเกตดูที่เราดำปุ๊บ
นะ อ่า
ดำปุ๊บปุ๊บเข้าเรามันจะมีเหี่ยวมีอะไรมั้ย
อ่าอ่า
พอเจ็ดวันเริ่มเขียวอะไรมั้ย
อ๋อ
โอ้นี่เชียวยาเคยใช้เม็ด
ครับ
เพิ่มต่องที่วางเนี่ย
อ๋อ
มันต้องเล่นงั้นแล้วแมลงสายไปเลย
ต้องเลย เออเออสายพร้อมกันไปเลย
พร้อมไปเลยไม่หมัว
ใช้ง่ายไหมแล้วลุงพวนนะ
ง่าย
ง่ายเองเนาะไม่ได้ฉีดเองด้วยให้โดนฉีด
นี่ใช่ ทุกปีเคยทำนาหวานเราก็ก้อนหวานเนี่ยเนาะ
อ่าอ่า
ไม่ได้อะได้สิบสามเกียนสิบสองเกียน
สิบเจ็ดไร่เนี่ยนะเปรียบเทียบเลย
เออ เมื่อก่อนเปรียบเทียบนี่รุ่นมาดำนี่เอง
ก่อน ก่อนจะใช้ก็ไม่ได้ใช้โมซ่าของนโมเนี่ยนะ
เออไม่เคยใช้
ได้สิบสองสิบสามเกวียน
เออได้เท่านั้น
จากสิบเจ็ดไร่นะ
อืม
หลังใช้โมซ่านโมไปแล้วได้
นี่มาก็
สิบเจ็ดเกวียนสิบเก้าเกวียนเงี้ยโอ
มันก็ได้ สิบเจ็ดเกียนเออ ยัง้ไม่อีอีอีหัวแรกอีปีแล้วเลยนะ
ครับ
ถัดจากไอ้หัวสองอะหัวแรกปุ๊บอย่างนี้แหละ
ฮะ อ่า
เป็นข้าวแปดห้ามันจะเสียคอหลวง
อ๋อ
ไปซื้อยามาได้รอได้เจ็ดวันเกี่ยวเลยไม่ฝังเสียงได้ได้สิบห้าเกียนกว่า
ไม่ฟัง โอ้ก็ฮะก็ยังได้ยังดีอ่า
อ่า ก็ยังดีอะเออเรายังมีกำไรอะ
แม่คนเก่งนี่ก็
แล้วก่อนเหลือห้าหกหมื่นเดี๋ยวนี้เหลือเป็นแสน
อ่ะ โอ
อีที่เราหักทุนนะ
้ ครับ
ก็ทุนมันมากนะ
เออ
ดำก็ไร่ละพันก็หมื่นเจ็ดแล้วอะ
ก็นั่นเองก็คิดไปจีเนาะเออ
ค่าปั่นค่ารถเกี่ยว
ข้าวปลูกอีกเอา
เข้าปลูก
เออ
ทุกอย่างแล้วก็โดนอีก
ทุกอย่างโดนอีกเอา
แล้วก็ถ้าได้แสนหกแสนเจ็ดก็
นะมันก็ค่อยยังชั่วหน่อย <laughs>
ชั่วหน่อย <laughs> อยู่ได้